ก่อนสะพานโดมมา
ตอนนี้
ไปเทศ
ฮอดสะพานโดมแล้วครับ ข้ามสะพานโดมมาแล้วครับ กำลังจะเข้าสว่างแล้วนะครับ
เอาเสียงดังๆนะเฮีย ลูกเรา
ตอนนี้ฮอดโรงเหล้าแล้วครับ ขอให้เปิดทางให้ได้นะครับเด้อ เปิดทางให้ได้นะครับผม กำลังตามน้องไปนะครับ กำลังจะเข้าสว่างแล้วครับผม
บอกในฮอตใส่เราเทพ
กำลังเข้าสว่างแล้วครับผม
หันไม่ไอ้บอกหมอเด้อ คุณหมอเจ้าหน้าที่ช่วยผมเนี่ยเด้อ ลูกสาวผมใส่ท่อหายใจไป รอรับให้ผมเนี่ยเด้อโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ช่วยผมเนี่ย กำลังสิเข้าสว่างเปิดทางให้ผมเนี่ยเด้อพี่น้อง รถลูกสาวผม เปิดทางให้ผมเนี่ย ผมขับรถตำรวจลูกสาวผม
กำลังมุ่งหน้าไป สรรพสิทธิ์ครับ
ซอยผมนะ ซอยผม ถ้ารับลูกผมเลยนะคุณหมอ เจ้าหน้าที่สรรพสิทธิ์มาไงได้เลยนะให้ผมดูเลยนะ ลูกผมกำลังไปตอนนี้กำลังเข้าสิเข้าสว่างวีระวงศ์ครับ
กำลังเข้าสว่างแล้วครับผม
ซอยผมเนี่ย บอกผู้ใดมีพี่น้องเป็นหมอ ผู้ใดมีพี่น้องเห็นงานอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อยู่ห้องฉุกเฉิน ลูกตาผมสิเป็นสายเลือดแล้ว ฮัลโหลครับคุณหมอ แม่ครับแม่เพื่อนครับ
นี่เข้าเขตสว่างอะครับ
แม่นบอกครับ คุณหมอจะทิมผมจะทิมผมนะคุณหมอ คุณหมออย่าทิมผมนะวันนี้ละน้องอยู่ในรถเป็นยังไงเนี่ยครับ เตือนบอกครับ เป็นคุณหมอจะทิมผมนะครับเมืองซอยผมเนี่ยนะ
ฮอดที่ว่าการอำเภอแล้วครับผม กำลังใส่ความเร็วเต็มที่ครับ
ครับ
ขอทางกันด้วยครับเด้อ ขอบคุณนะครับเด้อ
ปวดหนาสว่างแล้วครับพี่น้อง ซอยผมด้วยครับ แอนหันมาให้นะ คุณหมอโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน น้องๆ ซอยให้เนี่ย ลูกสาวไอ้สอดท่อหายใจไป ผู้ใดเห็นงานอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ซอยผมเนี่ย ผู้ใดมีญาติอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ซอยผมเนี่ยครับตอนนี้กำลังสิเพิ่งเลยสว่างวิรวงศ์ครับ เปิดทางให้ผมเลยนะพี่น้องนะ รถ อย่าให้รถลูกผมติดนะ รถตำรวจว่าลิ้นเมืองซอยผมเนี่ย จราจรอะไรไอ้จะได้อยู่ว่าลิ้นเมืองซอยผมเนี่ย ซอยผมเนี่ย เมืองซอยผมเนี่ยครับผู้ใดเป็นตำรวจจราจรอยู่โรงพักเมืองอุบลอยู่โรงพยาบาลโรงพักวารินเปิดทางเมืองลูกผมซอยผมเนี่ย ลูกผมถึงรถส้นครับ
ตอนนี้ ออกสว่างแล้วครับผม กำลังหอดบัวเทิง กำลังจะเข้าบัวเทิงแล้วครับ คุณหมอก็ใส่ความเร็วเต็มที่แล้วครับ
ซอยผมแน่ หมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่รอรับผม ลูกง่ายเด้อ ฮัลโหลครับ ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ในผมขับรถน้ำก้นลูกให้เพิ่งมาเลยสว่างวีระวงศ์ครับ
กำลังสิเข้าบัวเทิงครับ
แม่นครับเข้าฉุกเฉินนะครับ ฝากเนี่ย จะทีมผมเลย จะทีมผมเลย
รถจะติดนะครับเด้อ
ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุบล คู่บ้านคู่เมืองในสารกลโลกดี
โอ้ขอบคุณที่ให้ทางนะครับขอบคุณที่ให้ทางนะครับ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้เลย ฮอตเลยสว่างแล้วครับ
ฮัลโหล
โอเค
กำลังออกจากสว่างครับ
ครับครับไป
เพิ่งออกจากสว่างครับ กำลังสิไปสรรพสิทธิ์
ไปสรรพสิทธิ์ครับ
อยู่รถตู้หน่อยขี่น้ำก้นรถเหลือ
ร ถตำรวจเจ้านายต่อยผมแน่ ผู้ขับเมือง
เดี๋ยวโยมกันนี่ที่
ผู้ขับวาลิน เอารถเปิดทางให้ผมเด้อผมอยากรถลูกผมไปติดอยู่ตลาดวาลิน
พี่จ๋าอยู่กับพันวัน ฮะ
ซอยผมแน่ครับตอนนี้กำลังที่เข้าบรรดาสร้าง
บัวแล้ว
อยู่หม่องพันพืชนะครับ
บ่ได้ยินได้เดี๋ยวหอโรงพยาบาลตำรวจ
ซอยผมแน่พี่น้อง ใจผมสิขาดแล้วโอ้ยบ่เคยได้ให้อย่างเสียเสือ
ขอทางกันนะครับเด้อ
ปู่ย่าตายาย เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย โอ้ยอย่าถิ่มผมนะเบิ่งผมนะ เบิ่งผมเบิ่งพี่ลูกผมเด้อผมนะ ฮัลโหล อย่าถิ่มผมนะ บอกนะผมไล่สดไป
กำลังเข้าท่าสร้างแล้วนะครับ
ผมไล่สดไปอยู่ตอนนี้ครับไอ้ เฮ้ยอย่าถิ่มผม น้องกูไหนจะล่าจรวาลิน จะล่าจรเมืองเจ้านาย ซอยผมเนี่ย นำขบวนรถลูกผมเนี่ย ลาดทางให้ผมเนี่ยครับ ซอยผมเนี่ย ลูกผมถึงรถส้นครับกำลังรถรีเฟอร์หลอดคอหายใจเริ่มเข้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ตอนนี้กำลังสิเข้าบรรทาสร้างครับ ซอยผมเนี่ยนะหลอดออกเยียออกสุกเสริญ เมียผมนั่งอยู่น้ำลูก เมียผมนั่งอยู่น้ำลูกครับผมนั่งรับก้นลูกผมไป ซอยผมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้ว
กำลังสิเข้าท่าสร้างนะครับใกล้แล้วครับ
ฮัลโหล ยังกำลังส่ง
ขอทางกันนะครับเด้อ
กำลังส่งรีเฟอร์ส่งอุบลให้ กำลังส่งอุบลกำลังนำรถตู้ลูกสาว สอดท่อซอยหายใจอยู่ บนบานซอยได้นะ ไล่สดบอกทางเปิดทางมันอยู่เดี๋ยวนี้ ฮอดปตท.ท่าสร้างแล้วครับ น้ำกรดแล้วเนาะ โอ้
กำลังเข้าแยกหัวเทิงครับผม
หลีกทางให้ผมเนี่ยพี่น้องหลีกทางให้ผมเนี่ย พี่น้อง พี่น้องหลีกทางให้ผมเนี่ย ซอยผมเนี่ย ตำรวจพี่น้องว่าลิ้นอุบล ไปเห็นไล่สดนี่ มาจอดลัดทางไว้ผม ใจผมสั้นขาดสลาย โอ้ยที่ตัวลูกที่ตัวลูกที่ตัวลูกโอ้ยลูกเอ้ยอย่าเป็นอย่างเด้อ อย่าเป็นอย่างเด้อลูก
ฮอดแยกบัวเทิงแล้วครับ
พ่อน้ำกลเจ้าอยู่พ่อน้ำกลเจ้าอยู่ลูก พ่อน้ำกลเจ้าอยู่เด้อลูกเด้อ โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยปกปักรักษาคุ้มครองลูกผมเด้อ ฝากฝันลูกโอ้ยโอ้ใจพ่ออย่าเป็นอย่างเด้อลูกเด้ออย่าเป็นอย่างเด้อ อย่าเป็นอย่างเด้อ
ฮอดบ้านทุ่งพัฒนาแล้วครับ เลยบัวเทิงมาแล้ว
กำลังจะเขา วาลินครับแล้วอีก12 กิโลฮอดวาลินครับ พี่น้องตำรวจวาลินลัดทางอย่างนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอายเอ้ยเจ้านายเอ้ยครับจะถิ่มผมเด้อลูกโอ้เป็นถือไฟไว้บ่หูนะครับ ฮัลโหล ฮะ ฮะ บ้านไหน เออ เออ อ่า อ่าเออ เออ
กำลังสิเข้าวารินแล้วครับ
เออ
คุณหมอก็ทำความเร็วเต็มที่ครับ
พ่อบอกอยู่ที่เจ้าทางซอยเลยนะพ่อเด้อ พ่อ บอกอยู่ที่เจ้าทางพ่อให้บอกกูบอกง่ายเลยเด้อพ่อเด้อ พ่ออยู่ไสนี่ตอนนี้พ่ออยู่ไส ขึ้นแล้วบ่เพิ่นขึ้นรถแล้วบ่ เออ มันบ่ฮอดส่งของสรรพสิ่งด้วยกันแม่นบ่พ่อ เออ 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 ตอนนี้
กำลังสิเข้า
ลูกสาวฮอด
คำ
ฮอดไสละแทน
ฮอดคำกลางใหม่แล้วครับ
ฮะ
ฮอดคำกลางใหม่ครับ
ฮะ
คำกลางใหม่ครับ
เออ เอาเสียงดังของไม้น้ำดิพี่แทน
เลยแยกอโศกครับ
เอาเสียงดังๆของไม้น้ำเนี่ย
กำลังจะเข้าวารินแล้วครับผม
เอาเสียงดังๆของไม้เนี่ย
ฮอดบ้านสวนสวรรค์แล้วครับ
น้ำซับนี่ ฮอดน้ำซับแล้วครับ
เลยน้ำซับแล้วครับ กำลังจะเข้าวารินแล้ว ขอทางกันด้วยครับเด้อ
หลีกทางกันเลยนะครับ
ขอทางกันด้วยครับเด้อ
เปิดทางให้เด้อพี่น้องเด้อ เปิดทางให้ผมเลยเด้อครับ
เลยทางเขาบันแค่นะครับ
ฮัลโหลเป็นได้เท่า
เลยกุดละงุ่มแล้วครับ
บอกลูกลาลูกเป็นยังไงเนี่ย ยังหายใจยังหายใจยังหายใจยังอยู่เป็นบ่ บอลูกหายใจอยู่เป็นบ่
เลยแสนกำลังเข้าแสนสุขแล้วครับสิเข้าตัวเมืองแล้วครับ
หายใจหายใจอยู่เนาะ ชีพจร มีชีพจรจับชีพจรลูกเบิ่งอยู่แม่นบ่
เลย
จับ ดูซะเลยเนาะลูกหายใจอยู่แม่นบ่เฒ่า ลูกหาย บ่ว่าลูกหายใจยังไงบ่ จับชีพจรลูกอยู่บ่เฒ่า เบิ่ง
ออดกองพันลาที่3แล้วครับ
เปิดทางกันเลยเด้อเขากำลังเขาว่าเล่นครับพี่น้อง ซอยผมเนี่ยกำลังตอนนี้นาค่ายแล้วครับนาค่ายวารินผมสั่นไปหมดแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ถึกแล้วครับ ผมเฮ็ดหยังบ่ถึกแล้วฮอดอยู่นาค่ายวารินแล้วครับ อยู่นาค่ายแล้วครับ กำลังจะผ่านโรงพยาบาลค่ายครับมุ่งหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับเปิดทางกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเปิดทางกันเลยเด้อ ซอยผมเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย
กำลังเลยโรงพยาบาลค่ายครับ จะไปสรรพสิทธิ์ต่อนะครับ
ไอ้ข้างๆ ข้างๆให้เขาหูว่ามีฮอนบอกเลยน้ำเท่
กำลังเลยโรงพยาบาลค่ายนะครับฝั่งนี้
ฟังทางนี้ หน้าโรงพยาบาลค่ายแล้วครับเปิดทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นโรงพยาบาลค่ายนะครับจะมุ่งหน้า
ซอยผมเนี่ย ซอยผมเนี่ยเด้อ
ไปสรรพสิทธิ์นะครับ กำลังเข้าวารินแล้ว ขอทางกันเลยครับเด้อ
ซอยแน่คุณหมอ คุณหมอถ่ารับในเด้อคุณหมอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสองสิทธิ์ ถ่ารับในผมในเด้อ
ภาวนาให้รถจะติดนะครับ
คุณหมอ ขอทางเลยครับ ขอทางเลยเด้อหอดตลาดวารินแล้วครับขอทางให้เนี่ยครับขอทางเนี่ยขอทางให้ลูกสาวผมเนี่ยเด้อครับ
ออกวารินแล้วครับ
ขอทางเนี่ยจราจรพี่น้องซอยผมเนี่ย จราจร
มาแล้วครับ
ซอยเด้อเนี่ย
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อน้อง ไอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณวารินหลายๆขอบคุณวารินหลายๆเมืองวารินนะ ซอยผมเด้อ ฮัลโหลน้อง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเลยที่พายเลยเรื่องไปน้องโอ้ยขอบคุณวารินหลายๆ ตำรวจว่า เปิดทางให้เลยนะไอ้ว่าอุบลเปิดทางให้ผมแล้วนะ ว่าตลาดวารินแล้ว เย้ครับสายหน่อย ลาตาขอบ วาลินขอบคุณตำรวจวาลิน ขอบคุณตำรวจวาลินตำรวจเมืองอุบลนะตาผมน้ำเด้อ ขอบคุณไอ้วาลินหลายๆเด้อ ขอบคุณตำรวจวาลิน เมืองลูกสาวผมก็เมืองอุบลตาผมเนี่ย ฮัลโหลครับ ครับคุณหมอ
ตอนนี้ฮอดสะพาน
ยาตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานชมจันทร์ครับคุณหมอรถตำรวจนำหน้าแล้วครับ รถชนครับโดนรถชนครับ ประสานห้องฉุกเฉินได้หน่อยครับคุณหมอ ครับ ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่เมืองนะครับที่มา
ครับ ครับครับ
เปิดทางซอยนะครับ
ครับ ครับวาลิน ตำรวจเมืองอุบล รัดซอยผมเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังที่ข้ามสะพานกี่ ตรงหนองชมจันทร์แหละครับ คุณหมอ ซอยผมเนี่ยเดินเข้าไปใกล้ลูกกูเนี่ย ขอบคุณวาลิน เมืองอุบลรัดซอยให้เนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเด้อเพิ่นนำขบวนอยู่ข้างหน้า ขอบคุณทีมอาสา ที่มาเปิดทางซอยนะครับ
ไอ้โรงพยาบาล ว่าไง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับเพิ่นมาเปิดทาง
อะไรนะ
กำลังจะข้ามสะพานส้มจันทร์ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮอดหน้าส้มจันทร์ครับมุ่งหน้าต่อสรรพสิทธิ์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่นำขบวนอยู่ข้างหน้านะครับ
ซอยไอ้เนี่ยนะ แล้วบีบแต่ไหนมาทีนะ เร็วแซงเร็วเร็วครับซอยไอ้เดี๋ยวจะตีไม้เดี๋ยวน้องไปที่ละเดินไปเลยมึงจะตีไฟกับบีบแลนที่ละ ไปเลยเหยียบไป
เปิดไฟสูงไว้เลย
เหยียบไป
ใกล้ฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ
เร็ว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  เร็วเร็วโอ้ย
เปิดสิทธิ์ให้เนี่ย เปิดไฟสูงแล้วเหรอ
เฮ้ยหลีกทางให้ผมเนี่ย ผมจะรับคนลูกผม หลีกทางให้ผมเนี่ยครับผมกราบกราบหลีกทางให้ผมเนี่ย หลีกทางให้ผมเนี่ย อะไรนี่หลีกทางให้ผมเนี่ย ผมรับลูกผม ผมกราบให้ผมกราบมากราบ ไอ้ผมกราบมากราบเถอะหลีกทางให้ผมนะ
เดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหล
เพิ่นลบให้แล้วเพิ่นลบให้แล้ว ปิดแจ้ง
โอ้ยผมว่าเป็นผมนี่ก็สิจัก หลีกทางให้ผมเนี่ย
ใส่ไปตีรถตู้เลยสิ
เร็ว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  หลีกทาง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่มาเปิดทางให้
เนี่ย
นำขบวนให้
เฮ็ดจั่งใดสั่น
ขอบคุณนะครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่มา
ครับไป
นำขบวนมาเปิดทางซอยนะครับ
ครับไป ครับ
กำลังฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ
อันนี้เป็นจังไดก่อน ไอ้บอกให้โทรบอกโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์รับแม่ผมเนี่ยเด้อ รับแม่ผมเนี่ยรับแม่ผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ กำลังฮอดสรรพสิทธิ์แล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เปิดทางซอยนะครับเด้อ ฮอดสรรพสิทธิ์นะครับ
ซอยผมลูกผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ฮอดโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับ
วัดตังคุณหมอซอยผมเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นำขบวนจนมาฮอดนะครับ
ไปนำลูกไป คุณหมอละให้โรงพยาบาลรับคุณแม่ผมด้วยนะครับคุณแม่ผม โดนรถชน2 คนนะคุณหมอ
จอด
ไม่เห็นว่าไม่คือคุณแม่ผมบอกทางคุณครับติดโควิด
โอ้นั่นครับ นี่ไปแล้วครับ อ๋อโอเค